สวัสดีค่ะ วันนี้มาหาหอยเสียบ อยู่กับพี่ถาวรประมงอำเภอบางสะพานค่ะ มาดูวิธีการหาหอยกัน วิธีการหาหอยเสียบ ประมงอำเภอบอกว่า ให้หารูก่อน ถ้าเจอรูแล้ว เอาช้อนก็ได้หรือว่าเปลือกหอยใหญ่ ๆ ก็ได้ ขุดลงไป แล้วหอยเสียบ มันจะอยู่ระหว่างทรายละเอียดกับทรายหยาบ แค่นี้เองก็จะได้หอยกินแล้ว
ล้างน้ำให้เห็นชัดๆหน่อยไหม
จ้ามาตามมาล้างน้ำล้างน้ำ
ล้างน้ำทะเลหน่อยไหม ล้างน้ำทะเลเห็นชัดๆหน่อย เห็นหน้าตาหอยเสียบหน่อย
โอ้ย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 
โอ้ยเจอเหมือนกันว่ะพี่แดง
แค่นี้เองก็ได้กินหอยเสียบแล้ว ไปดองน้ำปลา3 วันก็ได้กินแล้ว หอยเสียบบางสะพานจ้า